นี่ตกน้ำช็อก ใช้ไม่ได้แล้วแต่โดรนมันพังแล้วพูดง่ายๆก็คือว่าโดรนพังแล้ว แต่ว่าผมอยากขายแบตเตอรี่ผมเสียดายแบตเตอรี่3ก้อนนี้ผมจะขายแค่ราคา250นะครับใครที่ใช้โดรนยี่ห้อ CS15 ใครที่ใช้ยี่ห้อ CS15 ถ้าอยากได้แบตเตอรี่3ก้อน ก็มาซื้อกับผมได้นะครับถ้าอยากได้แบตเตอรี่3ก้อนแชทหาผมได้เลยนะครับผมจะขาย3ก้อนเนี่ย250 บาทเองถ้าผมเทเนี่ยเสียดายไงเสียดายผมก็เลยอยากปล่อยขายครับใครสนใจไหมครับ3ก้อนเนี่ยจะขายเพียงแค่250 บาทถ้าเอาก้อนเดียวเนี่ย250ถ้าเอาก้อนเดียวเนี่ย200ถ้าเอา3ก้อนก็ แบตเตอรี่3ก้อนจะขายในราคา250 บาทมีใครสนใจไหมครับนี่คือโดรน CS15 ใครที่ใช้โดรนยี่ห้อนี้ถ้าอยากได้แบตเตอรี่อยากได้อะไรบอกผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมซื้อมาเนี่ยได้แค่ประมาณ อาทิตย์เดียวเพราะว่าเบียนไปเบียนมามันตกน้ำผมก็เลยอยากขายอยากปล่อยขายแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้นะแบตเตอรี่อันนี้ก้อนแรกผมใส่ให้แล้วนะ ก้อนแรกผมใส่เข้าไปในตัวโดรนแล้วผมจะลองเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าแบตเตอรี่ไม่ดี เห็นไหม แบตเตอรี่ยังทำงานปกตินะครับแต่ที่ผมอยากขายเนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าของผมเนี่ยมันตกน้ำโดรนเนี่ยตกน้ำมันช็อก ผมก็เลยไม่มีปัญญาซื้อใหม่แล้วผมก็เลยอยากจะขายแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้ก้อนหนึ่งนะผมทดสอบให้แล้วอีกก้อนหนึ่งนะแบตเตอรี่ดีสมบูรณ์แบบใช้ยังไม่ถึงเดือนเลยใช้ได้แค่ประมาณ อาทิตย์เดียวนั่นแหละโดรนผมมาตกน้ำผมก็เลยไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยใส่แล้วก้อนหนึ่งนะจะทดสอบให้ดูเนี่ย มันใช้ได้นะแบตเตอรี่ใช้ได้ทุกก้อนเนี่ยมึงถอดแล้วหนึ่งก้อนนะเอาไว้นี่อีกก้อนหนึ่งแล้วเอาอีกก้อนหนึ่ง ใช้งานได้ทั้ง3ก้อนเลยนะครับผมอยากขายมีใครสนใจไหม250 บาท แบตเตอรี่นี่ใช้งานนี่ยังไม่ถึงเดือนนะเนี่ยใช้ได้ทุกก้อนเลยอ่ะใช้ได้ทุกก้อนแต่ผมอยากปล่อยขายในราคาแค่250 บาท ถ้าคนไหนสนใจก็ ทักแชทผมได้เลยนะครับในแชท TikTok นะครับ เนี่ยเห็นไหมเสียดายมากเลยแบตเตอรี่3ก้อนเนี่ยยังใหม่เลยยังใหม่อยู่เลยเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้งานอ่ะซื้อโดรนมาเนี่ยได้แค่อาทิตย์เดียวเพราะว่าผมเป็นมือใหม่อะผมไม่เคยเล่นโดรนเพราะฉะนั้นผมเล่นไปเล่นมาเล่นไม่ถนัดมันก็เลยตกน้ำพอตกน้ำแล้วข้างในมันช็อกพอช็อกเสร็จแล้วก็มันบินไม่ได้ผมก็เลยไม่อยากจะซื้อใหม่แล้วเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเงินผมก็เลยอยากจะปล่อยขายในราคา250 บาทแบตเตอรี่3ก้อนเนี่ย ถ้าคนไหนสนใจเอาแชทใน คอมเมนต์ก็ได้นะครับคอมเมนต์ใน TikTok ก็ได้หรือไม่ก็ไปแชทหาในห้อง TikTok ผมก็ได้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ